ตำนานของเหล่าอสูรและทวยเทพ ตอนที่ 429 เฮ้ฮู้ฮู้ฮ่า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  โห นี่มันงานพิธีรับมอบตำแหน่งของท่านเจ้าสำนักนี่นา ช่างเป็นเรื่องที่น่ายินดีอะไรแบบนี้ อ๋อ แต่ว่าข้าไม่รู้จักเจ้าสำนักคนใหม่เลยนะ คนที่มีรากฐานในสำนักน้อยนิดแบบนี้เนี่ย คู่ควรกับตำแหน่งนี้จริงๆอย่างนั้นเหรอ เฮ้ยเฮ้ย เจ้าเองอ่ะก็ไม่รู้จักเจ้าสำนักคนก่อนเหมือนกันไม่ใช่หรือไง นั่นเซนั่นเซใครคือไนหลี่งั้นเหรอ นี่ซิตูเปยหยานน่ะเหมาะสมมากกว่าเขาอีกไม่ใช่หรือไง เฮ้ยแต่ในเมื่อท่านหัวหน้าอาจารย์ทั้งห้าได้เห็นพ้องต้องกันแล้ว พวกเราก็ทำได้แค่ยอมรับเท่านั้นแหละ ใช่ ข้าเองก็อยากเห็นเหมือนกัน ว่าคนหนุ่มแบบนั้นเนี่ย จะสามารถควบคุมดูแลสำนักขนปีกศักดิ์สิทธิ์ที่ใหญ่แบบนี้ได้ยังไงกัน ลูกศิษย์ทุกคนของสำนักขนปีกศักดิ์สิทธิ์เนี่ย จะได้รับยาวิเศษเพื่อเพิ่มลมปราณคนละ10 เม็ดเพื่อเพิ่มระดับวรยุทธ์ของพวกเขา ยานี้แค่เม็ดเดียว ก็เพียงพอที่จะทำให้เขาก้าวขึ้นสู่ระดับดาราสวรรค์ได้ และสำหรับคนที่อยู่เหนือกว่าระดับดาราสวรรค์ ยาเม็ดอันนี้เพียง1เม็ด ก็สามารถทำให้ระดับวรยุทธ์ของพวกเขาพัฒนาขึ้นไปได้อีกหลายขั้น และนอกเหนือจากนั้นสำหรับพวกลูกศิษย์ที่ก้าวขึ้นสู่ระดับแก่นสวรรค์ได้ พวกเขาจะได้รับภูตอสูรสายเลือดมังกรที่มีอัตราการเติบโตแบบพิเศษ และสำหรับจอมยุทธระดับมังกรแห่งเต๋า พวกเขาแต่ละคนจะได้ภูตอสูรสายเลือดมังกรที่มีอัตราการเติบโตระดับเทพ โอ้โห โอ้โห สุดยอด เฮ้ย นี่นี่นี่ข้าเพิ่งกินยาวิเศษเมื่อกี้เข้าไปแหละ และข้าก็สามารถทะลวงผ่านระดับวรยุทธ์ของข้าไปอีกขั้นหนึ่งได้เลยแหละ ทั้งที่ข้าทำมันไม่สำเร็จแม้ใช้เวลาเป็นปีๆก็ตาม ตอนนี้ระดับวรยุทธ์ของข้าพุ่งทะยานขึ้นอย่างมากมายเลยแหละ เออ ระดับวรยุทธ์ของข้าเองอ่ะก็เพิ่มขึ้นอีกขั้นหนึ่งด้วย อ่าฮะนะนี่มันภูตอสูรสายเลือดมังกรอย่างนั้นเหรอ โอ้โห เย่ฮู้ฮู้ ตอนนี้สำนักขนปีกศักดิ์สิทธิ์ของพวกเราอ่ะไร้เทียมทานแล้ว <laughs> ตอนนี้เจ้าอ่ะพอใจหรือยังล่ะฮะ เออ ใครก็ตามที่สามารถเพิ่มระดับวรยุทธ์ขึ้นได้อีก3ขั้น ก็จะได้รับยาวิเศษเพิ่มอีก และสำหรับผู้ที่สามารถทะลวงผ่านระดับวรยุทธ์ไปอีกขั้นหนึ่งได้ จะได้รับยาวิเศษนี้อีก10 เม็ดเลย ถ้ามีใครที่สามารถบรรลุระดับพลังแก่นสวรรค์ได้ พวกเขาจะได้รับภูตอสูรสายเลือดมังกรที่มีอัตราการเติบโตแบบพิเศษ และผู้ที่สามารถทะลวงผ่านไปยังระดับมังกรแห่งเต๋าได้ ก็จะได้รับยาวิเศษศักดิ์สิทธิ์3เม็ด แล้วก็ภูตอสูรสายเลือดมังกรที่มีอัตราการเติบโตระดับเทพ ส่วนใครก็ตามที่ติดต่อคบหากับศัตรูจะถูกสังหารทันทีอย่างไร้ความปราณี ฮึบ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  ข้าอยากรู้จริงๆเลย ว่ายาวิเศษที่ท่านเจ้าสำนักมอบให้กับพวกเราเนี่ยมันคืออะไรกันแน่นะ เฮ้อใครจะไปรู้กันล่ะยังไงก็ตามขอให้ท่านเจ้าสำนักจงเจริญและขอให้เขารวมโลกใบนี้เป็นปึกแผ่นได้ <laughs> ยิ่งเราฝึกวิชาได้เร็วเท่าไหร่เราก็ยิ่งได้ยาวิเศษเพิ่มขึ้นมากเท่านั้น ยิ่งเราฝึกวิชาเร็วเท่าไหร่เราก็ยิ่งได้มากขึ้นเท่านั้น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าทิ้งข้าไว้ตรงนี้สิข้ากำลังไล่ตามพวกเจ้าไปแล้ว ประตูของสำนักขนปีกศักดิ์สิทธิ์เนี่ยถูกปิดผนึกอย่างแน่นหนามานานแล้วนะ แล้วจู่ๆพวกเราก็ขาดการติดต่อจากสายของพวกเราทั้งหมด นี่พวกเขากำลังวางแผนอะไรอยู่กันแน่นะ เฮ้ยนายดี ฉันทำตามที่นายบอกแล้วนะฉันได้ส่งจอมยุทธระดับมังกรแห่งเต๋าจำนวน100คนไปหาตู่เจ ส่วนอีก200คนเนี่ยฉันส่งไปหาหนิงเอ๋อและก็จือหยุนแล้ว และฉันก็ได้ส่งยาวิเศษจำนวนมากมายรวมถึงภูตอสูรจำนวนมากไปให้กับพวกเขาเรียบร้อยแล้ว และนั่นมันจะทำให้พลังของพวกเขาแข็งแกร่งมากขึ้นอีกและกองกำลังของพวกเราอ่ะก็จะอยู่ในสำนักใหญ่ๆทุกสำนักเลย เอาล่ะและระดับวรยุทธ์ของพวกนายเป็นยังไงกันบ้าง ยาวิเศษศักดิ์สิทธิ์ของนายเนี่ยมันมีฤทธิ์ที่รุนแรงจริงๆเลยพวกเราทุกคนน่ะบรรลุระดับมังกรแห่งเต๋ากันหมด ไม่เลวนี่ ในลีเมื่อไหร่พวกเราถึงจะเริ่มเคลื่อนไหวและไปปะทะกับสำนักเทพอสูรอย่างนั้นเหรอ ไปปะทะกับสำนักเทพอสูรอย่างนั้นเหรอ นี่ข้าเคยพูดแบบนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่กัน อ๋อหอ <laughs> พวกเรามีความขัดแย้งกับพวกเขามาตั้งหลายปี และพวกเขาคอยแต่คิดหาวิถีทางในการกำจัดพวกเราให้ได้ แต่ว่าตอนนี้สำนักของพวกเราอ่ะแข็งแกร่งมากขึ้นแล้วนะ แล้วทำไมพวกเราถึงยังต้องยอมทนพวกเขาอยู่อีก อ่ะ นั่นสิ ทำไมทุกๆคนถึงดูจริงจังเคร่งเครียดอะไรกันขนาดนั้น สำนักขนปีกศักดิ์สิทธิ์ของเราอ่ะเป็นสำนักที่รักสงบนะ สำนักขนปีกศักดิ์สิทธิ์ของเราอ่ะเป็นสำนักที่รักสงบนะ ถ้าเกิดว่าสำนักเทพอสูรไม่เป็นฝ่ายจู่โจมเราก่อนแล้วก็งั้นพวกเราก็จะไม่จู่โจมเขาเหมือนกัน พวกลูกศิษย์ทุกคนจงอยู่แต่ในสำนักเท่านั้น ตราบใดที่สำนักเทพอสูรไม่เป็นฝ่ายเริ่มก่อนพวกเราก็จะไม่เป็นฝ่ายเริ่มก่อนเหมือนกัน อันดับแรกพวกเราจะปิดผนึกตัวเองอยู่ในสำนักนี่เป็นระยะเวลา5ปีและหลังจากนั้นพวกเราจะได้เห็นดีกัน <laughs> อ่ะฮะ5 ปีอย่างนั้นหรอ พวกเรามียาลมปราณวิเศษแล้วก็ยาวิเศษศักดิ์สิทธิ์ต้องมากมาย ภายในระยะเวลา5ปีแบบนั้นมันจะไม่ โอ้โห ตอนนี้เวลายิ่งเป็นสิ่งสำคัญและก็มีค่ามากที่สุดสำหรับสำนักขนปีกศักดิ์สิทธิ์ นอกเหนือจากการใช้เวลาฝึกวิทยายุทธเทพสวรรค์ของเขาแล้ว เนยหลี่ก็ได้สอนวิทยายุทธที่แข็งแกร่งให้กับพวกลูกศิษย์แนวหน้าพวกนี้ และตอนนี้กองกำลังที่แข็งแกร่งก็เริ่มที่จะปรากฏขึ้นในดินแดนเศษซากมังกร แต่ทว่าสำนักใหญ่สำนักอื่นๆน่ะกลับไม่รู้เรื่องนี้เลย 6 เดือนต่อมา ทะเลสาบเทพทั้งหมดที่อยู่รอบๆสำนักขนปีกศักดิ์สิทธิ์ก็ถูกเนยหลี่เข้าครอบครองไว้ทั้งหมด และจู่ๆสำนักขนปีกศักดิ์สิทธิ์ก็กลายเป็นตัวตนที่เป็นปริศนาลึกลับมาก แม้แต่สำนักอื่นๆทุกสำนักก็ไม่รู้ข่าวคราวหรือว่าเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับสำนักขนปีกศักดิ์สิทธิ์เลย พวกพ่อค้าเกือบทั้งหมดในดินแดนเศษซากมังกรแห่งนี้ ต่างได้รวบรวมสมบัติต่างๆและเดินทางไปยังสำนักขนปีกศักดิ์สิทธิ์ ไม่มีใครรู้เลยว่าทำไมสำนักขนปีกศักดิ์สิทธิ์ถึงต้องการซื้อของพวกนั้น และในเวลาเดียวกันพวกเขาก็ไม่รู้เลยว่าสำนักขนปีกศักดิ์สิทธิ์ร่ำรวยแบบนั้นได้ยังไงกัน และตอนนี้เอง ระดับวรยุทธ์ของเนยหลี่ก็ได้บรรลุขั้นที่ 3ของระดับมังกรแห่งเต่าเรียบร้อยแล้ว ในหมู่พวกลูกศิษย์ที่นั่งอยู่นี่จำนวนลูกศิษย์ที่บรรลุระดับมังกรแห่งเต่านั้นมีมากกว่า 10,000 คน ยูหยานเองก็ได้ไปถึงขั้นที่ 3ของระดับจอมยุทธบรรพกาลเรียบร้อยแล้ว ส่วนจินตันนั้นยิ่งน่ากลัวกว่าอีก เพราะว่าแม้แต่เนยหลี่เองก็ไม่รู้ว่าตอนนี้เขามีพลังที่แข็งแกร่งถึงขนาดไหน โปรดติดตามตอนต่อไป ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ